พี่เขาลวกแบบว่ารวดเร็วมากเลยนะทุกคน ทั้งหมดนี้คือ10ชามนะคะ ทุกคนชามละ15บาท อือหือ
อ้าวตรงไหนอ่ะ เห็นไหม
อืม อืม
เทให้หมดเลย
โอ้โห
15 บาท 20 บาท
อืม
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้บุ๋มอยู่ที่ถนนนาเกลือนะคะ มาร้านนี้ค่ะ ร้านโก๋เปี้ยนนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาค่ะ ชามละ15บาทเองค่ะ ทุกคนที่ผ่านมาแถวนาเกลือนะคะ จะเห็นป้ายโก๋เปี้ยนก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะคะ15บาท นี่บรรยากาศภายในร้านคือแบบคนเยอะมากๆเลยค่ะ โอ้โห เวลาพี่เขาลวกดูวิธีพี่เขาลวกแบบว่ารวดเร็วมากเลยนะทุกคน ได้แล้วค่ะทุกคนทั้งหมดนี้คือ10ชามนะคะ ทุกคนชามละ15บาท นี่อันนี้เป็นเส้นหมี่ที่พี่โซ่ชอบ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ ลูกชิ้นแบบเนื้อเน้นๆแบบนี้เลย
อืม
แล้วก็เส้นหมี่ก็มี กินแบบนี้เลย ชิมก่อนเผ็ดไหม แซ่บแบบไม่ต้องปรุงเลยค่ะทุกคน
เผ็ดไหม
อืม อืม
เผ็ดไหมอะแม่
อืม
เหรอ
อืมไม่หวาน
รสชาติอะไร
รสชาติดี
ฮะ เปรี้ยวเหรอ
ไม่เปรี้ยว อันนี้เป็นเส้นหมี่นะคะทุกคน ทั้งหมด10ชามกันเลยนะคะ อ่ะไป อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยนะ
อืม
ไม่เผ็ดมากเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบชอบเผ็ดๆก็สามารถปรุงเพิ่มได้ด้วยเนาะ
อืม อร่อยดี
อร่อยเนาะ อันนี้เป็นเนื้อนะ ที่ลองชิมหมี่ดู ดูเนื้อเขาให้แบบเน้นๆเลยเนาะ
อืม
แม่
เดี๋ยวไปบะหมี่แห้ง
อันนี้ด้วย
บะหมี่แห้งเขาก็มีนะ น่ากินมาก
ว้าว ปูทะเลเนี่ยเขาแบบปูทะเลน่ะ
อือหือ
อ้าวตรงไหนอ่ะ
เต็มปากเต็มคำเอาวางไว้ลูก
ข้าวผัด
คนเยอะมากอะร้าน แล้วก็เขามีอาหารตามสั่งด้วยนะคะ วันนี้สั่งข้าวผัดปูให้ซูมนะคะสำหรับใครที่พาลูกมาด้วย
ปู
นี่คือปูให้เยอะมากใช่ไหมลูก
ชื่อว่าปูทะเล
ให้ปูทะเล
ฮะ
ปูทะเลลูก
เออ
ให้ปูมาแบบ
นี่มีกากหมูไง
ถ้วยละเท่าไหร่เนี่ยอันนี้
ไม่รู้ น่าจะไม่กี่บาทหรอก
น่าจะ 20ไหม
เทให้หมดเลย
โอ้โห
15 บาท 20 บาท
อืม
กรอบ เอาลองดู
อืม
กากหมูเน้นๆไป เป็นไง
อร่อย
กลมกล่อม โอ้คนนี้ก็กิน อร่อยไหมลูก เยี่ยมข้าวผัดปู เรียบร้อยค่ะทุกคน เกือบ20 ชามแน่ทุกคนดู เนี่ย อันนี้ของน้องต่อ อันนี้น้องพามากิน แซ่บมาก